วัตถุทรงกลมมวล 400 กรัม อยู่ในสนามแรงโน้มถ่วง G ถูกแขวนไว้แน่นด้วยเส้นด้าย เบาที่ด้านล่างทรงกลมมีเส้นด้ายชนิดเดียวกันผูกแน่นอยู่จะต้องกระตุกด้ายเส้นล่างด้วยอัตราเร่งเท่าใด ด้ายเส้นล่างจึงจะขาดก่อนด้ายเส้นบนนะครับ ข้อนี้ง่ายมากๆนะครับก็อยากให้ไปดูในหินนะครับเป็น ลิงก์ไปยังวิดีโอ ทำการทดลองเรื่องนี้ให้ดูนะครับ ให้ดูจบไปใน2นาทีตรงนั้นนะครับแล้วจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยนะครับว่า ถ้าเส้นล่างนี้จะขาดก่อนเส้นบนได้มันก็ต้องมี นะอัตราเร่งสูงๆก็คือกระตุกเร็วๆนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากระตุกเร็วๆ มันก็เป็นไปได้2ข้อคือขอไข่กับคอควายนะครับ ถ้าเป็นครูนะครับครูกาแล้วครับขอไข่กับคอควายซึ่งถูกด้วยนะครับ คือกระตุกปึ๊กเดียวแล้วเส้นล่างจะขาดใช่ไหมครับแต่ถ้าบอกว่า กระตุกช้าๆหรือค่อยๆดึงไปครับเส้นบนขาดก่อนอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับของมันซึ่ง บางทีเราอาจจะยังไม่ต้องใช้สมการมาอธิบายก็ได้นะครับก็ตอบได้แล้วนะคราวนี้นะครับ ก็มาดูโดยใช้สมการกันบ้างนะครับ เราจะหาว่า ใช้แต่เซนส์เอาใช้แต่แนวคิดเอาบางคนอาจจะตามไม่ทันนะครับ คราวนี้เราก็มาทำอย่างนี้นะครับว่า วัตถุเนี่ยนะ มันโดนดึงลงมาข้างล่างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ความเร่งของวัตถุเนี่ยก็จะลงมาด้านล่างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความเร่งจะเป็น ลบลงมาใช่ไหมครับ โดยที่ว่าไปครับใช้สมการนะของนิวตันข้อที่2นั่นเองนะ แรงที่จะกระทำขึ้นไป นะครับด้านบนเนี่ยให้เป็นบวกใช่ไหมครับ ลบด้วยนะครับ mg เนี่ยลงมาด้านล่างเป็นลบแล้วก็ลบด้วย t นะครับ ในดึงเชือกด้านล่างนะครับเพราะว่าชี้ลงมาใช่ไหมครับก็ให้เป็นลบ มวลเป็น m นะครับและความเร่งนะก็ชิดทิศลงมานะครับ ตัวนี้นะครับก็ให้เป็น ลบนะฮะ คราวนี้ จากการต่อนะครับ เพราะฉะนั้น t บนนะครับลบด้วย t ล่าง จะได้เท่ากับนะครับ m ลบ a นะฮะ บวกด้วย m นะครับ g นะครับ เป็นแบบนี้เนาะ คราวนี้ครับเพื่อให้พิจารณาง่ายนะครับ เราเอาลบนะครับ นะ เอาลบนะ ค่าลบคูณทั้งสมการนะครับ ก็จะได้เป็นว่านะครับ T นะลบนะ T บนนะครับจากบวกเป็นลบแล้วลบนี้กลายเป็นบวกนะครับ T ล่างนะครับ เท่ากับตัวนี้จากลบกลายเป็นบวกก็คือ ma นะครับ จากบวกย้ายก็กลายเป็นลบนะครับ mg นะฮะ แบบนี้นะครับ คราวนี้ จัดรูปให้สวยงามนะครับเพื่อจะพิจารณาง่ายนะครับ T ล่างนะครับ ลบด้วย T บนครับ จะเท่ากับอะไรครับ m คูณด้วย a ลบกับ g อย่างนี้นะครับ โอเค คราวนี้ครับทำไมต้องมาจัดในรูปแบบนี้เพื่อจะพิจารณาอย่างนี้ครับว่า สังเกตไหมครับว่า ในกรณีที่เชือกขาดนะครับ เส้นไหนครับ เส้นล่าง ก็หมายความว่าไงครับ แรงตึงเชือกด้านล่างนะครับนะ ต้องไปครับ ต้องมากกว่าแรงตึงเชือกด้าน บนใช่ไหมครับ มันถึงเชือกด้านล่างถึงจะขาดได้ใช่ไหมครับนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเชือกด้านล่างมากกว่าเชือกด้านบนนะก็คือกรณีนี้ครับ T ล่างครับ มากกว่า T บน ได้นะครับ ค่าด้านขวาใช่ไหมครับของสมการ มันก็ต้องเป็นบวกใช่ไหมครับ ผลลบด้านซ้ายนี่มันถึงจะนะครับ ทำให้ T ล่างนะครับมากกว่า T บนได้ด้านขวาต้องเป็นบวกเพราะฉะนั้นถ้าด้านขวาเป็นบวกได้นะครับ A นะครับ คือความเร่งของการกระตุกนะครับ ต้องมากกว่าค่าอะไรครับค่า G นะครับ สรุปว่า A ต้องมากกว่าอะไรครับ10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ เพราะฉะนั้นเป็นครับ ความเร่งนะหรือว่าอัตราเร่งก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแนวเส้นตรงอยู่แล้วนะครับ ที่เป็นไปได้ก็มีแค่2อย่างนะครับในช้อยก็คืออะไร16 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง24 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ถามว่าถ้าเผื่อว่ากระตุกเร็วกว่านี้นะครับด้วยความเร่งนะสูงกว่านี้เชือกขาดไหม เชือกล่างขาดก่อนแน่นอนนะครับแต่ในข้อนี้ก็มีแค่2ตัวนี้นะครับ ก็สามารถตอบได้แล้วว่าเป็นตัวเลือกข้อ2นะครับเห็นไหมฮะ ในการพิจารณาโดยใช้สมการนี้อาจจะ ยากกว่า ความเข้าใจในการทดลองนะครับ นิดหน่อยนะครับเพราะนั้นก็อยากให้นักเรียนนะครับลอง ทำการทดลองดูนะครับถ้าการทดลองนี้ก็อาจจะหา พวก ยางลบดินสออะไรใกล้ตัวนะครับลองทำดูนะครับ แต่ก็ขอให้อยู่ในความระมัดระวังนะครับในการทำนะครับโอเคนะครับ